ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่น ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ ด้วยวุฒิสภากำหนดจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณากลั่นกรองกฎหมายและผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่ประกาศใช้บังคับแล้วให้สอดคล้องกับหลักตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 77 รวมทั้งปฏิบัติภารกิจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 270 โดยจะดำเนินการจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล ในระหว่างวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2565 โดยมีกำหนดการในการลงพื้นที่เยี่ยมชมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนวิถีการท่องเที่ยวชุมชน ที่ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล และลงพื้นที่ไปยังด่านวังประจัน ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน เพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมณชายแดนไทยมาเลเซียและเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติทะเลบัน ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นในประเด็นเศรษฐกิจการค้าชายแดน และการท่องเที่ยว ณ อุทยานแห่งชาติทะเลบัน หลังจากนั้นคณะจะเดินทางไปยังวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเตาะหมากหมู่ที่ 9 บ้านทุ่งพัก ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอเกี่ยวกับการดำเนินงานต่างๆ ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ณ จังหวัดสตูลได้ในระหว่างวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2565 ติดตามได้ทางเพจสำนักประชาสัม